ในช่วงฤดูกาลมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองขณะนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ซึ่งจังหวัดพิจิตรก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่ขึ้นชื่อในระดับต้นๆของประเทศไทย ทั้งในเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี และรสชาติที่อร่อยเนื้อแน่น จังหวัดพิจิตรมีพื้นที่ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองประมาณ สามหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไร่ พื้นที่ให้ผลผลิตประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ ซึ่งก็มีกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มะม่วงคลองทราย อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร เป็นแปลงที่ผลิตมะม่วงที่มีคุณภาพ ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี และเกษตรกรบางรายก็มีบรรจุภัณฑ์ในแบรนด์ของตัวเองนะคะ โดยจำหน่ายออนไลน์ทำให้ในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา เกษตรกรสามารถที่จะระบายสินค้าของตนเองได้ และได้รับผลตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรได้ลงไปสนับสนุนและส่งเสริมด้านคุณภาพ และมาตรฐาน จี เอ พี รวมถึงแปลงใหญ่มะม่วงคลองทรายยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ ทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต และผลิตมะม่วงได้คุณภาพดีมากยิ่งขึ้น เราลองมาฟังเสียงจากนายกสมาคมชาวสวนมะม่วงไทย นายสายันบุญยิ่งในส่วนของทิศทางของมะม่วงและด้านการตลาดกันค่ะ
เนี่ย ในในช่วงของการผลิตทั้ง ก่อนฤดูกาลนอกฤดูกาลในฤดูกาลเนี่ยซึ่งซึ่งในปีนี้นั้นน่ะด้วยสภาพปริมาณการตกของฝนนั้นค่อนข้างยืดยาวมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะฮะทำให้มะม่วงนอกฤดูกาลกับมะม่วงก่อนฤดูกาลของเราเนี่ยมีการติดผลค่อนข้างน้อยนะฮะติดติดไม่มากนักนะฮะเมื่อเทียบกับพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ผลผลิตที่ติดออกมานั้นก็คุณภาพผิวผลภายนอกเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยสวยมากนักนะครับเนื่องจากว่าเมื่อฝนชุกเนี่ยก็ทำให้ ผิวผลเนี่ยถูกเชื้อราทำลายนะครับทำให้ผิวลายบ้างเป็นแอนแทรคโนสบ้างอะไรบ้างในช่วงผลขนาดเล็กนะฮะเมื่อผลโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมีการห่อผลแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ผิวผลไม่ค่อยไม่ค่อยสวยงามมากนะครับแต่ก็ยังยังเป็นช่วงที่ผลผลิตออกมาไม่มากก็ยังยังพอขายได้ในราคาที่สมเหตุสมผลนะฮะราคายังยังค่อนข้างดีอยู่บ้างแล้วก็เป็นช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนด้วยราคาก็ยังยังพอพอได้นะครับ
สินค้าแปรรูปของดีของเด่นของจังหวัดพิจิตรที่นิยมซื้อมาเป็นของฝากก็คือมะม่วงแปรรูปที่รู้จักกันก็คือมะม่วงแผ่น มะม่วงอบแห้ง มะม่วงแช่อิ่มเป็นต้น โดยเกษตรกรนำมาจำหน่ายที่ตลาดเกษตรกรในทุกวันพฤหัสบดี โดยจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้นี้นะคะ หรือมาซื้อสินค้าได้ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรทุกวันพฤหัสบดี และในสัปดาห์หน้าพิจิตรดีนะ อี พี ห้า จะพาท่านไปพบไปชมอะไรติดตามรับชมกันนะคะในทุกวันศุกร์พิจิตรดีนะ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร